ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้ก็เราอยู่ที่วัดกันนะคะ มาดูที่การ พระเสือนะคะวันนี้ จะทำการลาสิกขานะคะในวันนี้นะคะ เราจะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ช้างในซุ้มมาเกือบหมดนะคะนี่ เจ๊เจ๊ก็มาบัวบาน ชื่นใจนะคะ โอ้ย สาวอุ้มสาวอุ้มก็มา
กดกลางนี่แม่นบ่
โอ้ย
กดแล้วกดแล้วก็ว่ากด
ตากล่องจะได้ขึ้นหู
น้อยเนาะ นางเอ้ย
ตอนนี้พี่เซมเรากำลังเดินทางมานะคะ โอ้ บัวดูบัว โอ้ในศาลาวัดนะเนี่ยบัวดูโอ้โหได้บุญมาก เดี๋ยวไปดูตอนนี้กำลัง เก็บภาพกันอยู่นะคะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
จะ จับคนสั่ง ตอนนี้กำลังเก็บภาพอ้าวมาไม่ทันเก็บภาพค่ะ
เก็บภาพเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสือ พอท่านได้เสือได้เสือแล้วนะ พี่แซมกำลังมาค่ะพี่แซมกำลังมา โอ้มาถึงแล้วนะคะ โอ้พี่แซมเข้ามาค่ะพี่แซมเข้ามา ลาสิกขาแล้วนะคะตอนนี้ โอ้เอ้าลุงลุงลุงทักทายหลาน เออ ทองเพชรเจอเจอหลานอ้าว ดูสาวอุ้มบุญ โอ้ยนั่นเตะเอาพออีก
มูลปุยเลย
อุ้มบุญให้นอนแต่นั่งโอ้ให้นั่งแต่นอนนะคะ นะ ใส่สโลงแล้วค่ะเปลี่ยนสโลงแล้ว กล่องกล่องจะไปส่องไหนนะกล่องเทิงนะ
ไล่ได้อยู่บ่ไล่ได้อยู่บ่
ฮะ ได้อยู่
เอาคือได้
อันนี้
ไม่มีอะไรเลยเลย
เอ๊ะ
แมน ขามันแตก
อืม
แต่ว่าเสียดายนะครับอุณหภูมิร้อนเกินไปนะครับ
ร้อนด้วยเหรอ ตัดแล้ว
ตัดแล้วครับ
ตัดแล้วโอ้
น้อย
ตากแดดมานะ
ว่าอุณหภูมิร้อนเกิน
เมื่อกี้กล้องเราถ่ายมาแล้วกล้องตัดนะคะเพราะว่าอุณหภูมิร้อน พี่แซมพาเดินตากแดด
โอ้โห
โอ้ เอาละครับทองเพชร
ไปยังกันเลยครับนี่
ดีใจเห็นลุงหรือเปล่า โอ้นะคะชมบรรยากาศนะคะ เอาใส่บ่เป็น เตียงปวดอยู่ดิ นี่ก็คือลาสิกขาแล้วนะคะ รับศีลห้าพร้อมกันนะคะ โอ้เราถอดหมวกก่อน กล้องเราอุตส่าห์ว่าไลฟ์สดได้นะคะแต่ว่าอุณหภูมิสูง
ตรงนี้พี่แซมออกงานบ่อยนะ
ดูนะคะทุกคน บอกรับศีลด้วยกันนะคะ
ครับครับ
โอ้ <laughs> โอ้ โอ้พนักงานก็เยอะค่ะพนักงาน ตอนนี้ พี่แซมไหว้พระด้วยค่ะพี่แซม
บอกไม่เหมือนกัน
แป๊บนึง ตอนนี้ได้แล้วนะคะ ชัดนะคะโอ้ ดูดู ลูกสาวให้นั่งรับพรแต่ว่านอนรับพรนะคะกุลสตรีมาก อ่า น้องอุ้มบุญค่ะ ช่องอื่นไลฟ์ไม่ได้ค่ะ ช่องอื่นไลฟ์ไม่ได้ค่ะ ช่องเราไลฟ์ได้แป๊บเดียว แต่ว่าเมื่อกี้อุณหภูมิสูงนะคะ เพิ่งมานะคะ เพิ่งมา ตอนนี้คือลาสิกขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่องใหญ่ไลฟ์ไม่ได้นะคะ อ่า ช่อง รับน้ำมนต์ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กราบพระ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้คุณตาน่าจะพา อ่า ทิศศึกใหม่นะคะ ไป สู่ขวัญที่บ้านนะคะ
จะปิดชิ้นงานให้ผมนิดนึงจะเป็นชิ้นงานให้ผม
ครูมาด้วยไหม ไม่ได้มานะคะ คุณครูก็น่าจะติดสอนนะคะ
อ่าได้ครับได้ครับ ได้
พี่แซมไปไหม น่าจะไปค่ะ
อ๋อ
มารับที่ทิศเสือสาธุด้วยค่ะ อ๋อ
ไปคนเดียวให้สิ่ง เพราะวันนั้นท่านรัฐมนตรีจะมาด้วย
อะไรอะไร ดู คุณปู่คุณย่าก็แต่งตัวทั้งสวยทั้งหล่อ โอ้ อุณหภูมิสูง โอ้ย โทรศัพท์เรานกอีกแล้ว อ่า อ่า ตอนนี้คือโทรศัพท์ของเราไปไม่ได้อีกแล้วนะคะ
เอา
เราก็เลย อ่า ถ่ายเป็นคลิปไว้นะคะ
เอิ้นมาเพื่อคือโตนั่นแหม
พี่แซมเราก็ไปอาบน้ำอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อกี้ก็อาบน้ำมา
เดี๋ยวสวัสดีนะครับไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ครับ
ดูมีราศีขึ้นนะครับ โอ้โห หลังจากที่
แจกเขาเลย
ครับ
มาอยู่ครับมาอยู่ครับ
เออ เอาพี่แซมมาถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูป ทางกลับขึ้นเบิดแล้วบ่ ให้พูดถึงเด้
นั่นเด้กูเสียงอยู่นั่น
เข้ามาเข้ามานี่ละเข้ามาเข้ามาเข้ามา
สิงสิงฮัลโหลสิง
เราจะมีการถ่ายรูปก่อนนะคะ
สิงเอ้ยสิงสิงอืมมานี่ก่อน
เสียง
เดี๋ยวเขายังเว้าอยู่ เขาใจห่อนนะ
ไงตะปั้น
ต้องไป
ตะปันไปส่งหลวงพ่อเรา หลวงพ่อหารอื่นไปส่งต้องหรือ
บอกเดี๋ยวผมไปบ้านก่อนพ่อไปบ้านหอดบ้านแล้ว
ว่าเราก็เห็นบ่ได้ตัวนั้นเราชอบใจ กองไว้เรามา
เดี๋ยวก็จะทำการบันถ่ายภาพไว้ก่อนนะคะ
อันบัวบานไปทางไหนอ่ะ
บ้าน
นะ ไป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 
ค่ะตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยถ่ายภาพกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ ทิศใหม่ก็จะไป อ่าสู่ขวัญที่บ้านคุณตาตุ๋ยต่อนะคะ บอกกี้สร้างไปตีหนักโอ้ทิศทิศใหม่บอกกี้สร้างไปตีว่าท่าน เมื่อกี้เราก็ โทรศัพท์สองเครื่องนะคะตรงนี้ก็คือจะ ถ่ายเป็นบรรยากาศเนี่ยนะคะ ทิศใหม่เราก็จะไปที่บ้านคุณตาตุ๋ยต่อ เขาจะไปบ้านไหนต่อ ต้องไปสุบงบัวเลย
กลับเลยกันแล้วตัวปะ
เอากลับบ้านบอกไม่ได้ไปบ้านหนองบัวใช่ไหมเนี่ย
ครับผมครับผม
ค่ะ
ครับ
อ๋อคือก็ไม่ให้ช้างไป ที่บ้านคุณตาตุ๋ยนะคะเพราะว่าอากาศร้อนเนาะเดินกลางวันกว่าจะถึงก็ ช้างจะร้อนนะคะ
กลับบ้านกลับบ้านครับกลับบ้าน
อยู่ช่วงไหน ไหนอยู่ช่วง
นั่นเราบุญจี
เว้ยเมื่อกี้
เว้ยไม่ไม่ว่าจีกันเลย
มันเอาจีหรอบ่
เนี่ยจีอะไรเนี่ย
เดี๋ยวตะบี้คอยจีอย่างนอกบี้คอยจีลับมั้ง
โอ้ยท้ายคลิปหน่อย
เออมังแอเจียงยี่สัตว์ยองจีละ
เดี๋ยวไปแอร์เจียงหนึ่งโบกกินเลย
เฮ้ย
เฮ้ เอ้มันเอาจีเถอะมั้งมันเอา
จีกินแล้ว
มั้งมุกี้เบิ้งอะจีเถอะ มันเอาคันกัดอาเจียงจีหนอจีกัว
ไอ เดี๋ยวเดี๋ยว ขันไปไปน้ำกันบ่นี่ ขันไปไปน้ำกันบ่ ไปบ่สั่น
เออ
ไปไปไปสั่นไป
เออเออ
มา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 
ไปขี้เกยพุ่น
ขี่บนนี้ละขึ้นบนนี้เลยละว่าต้องไปหาเกยดอก
โอ้ย ส่งมาท่านเดี๋ยวใส่
ส่งมาใส่เขาไม่ได้อันกินห้ำดอกนา
เคยสั่งดูใส่
นั่นเด็กเกยนั่นน่ะ
เอานี่ละเอา
อ้าวขึ้นเลยอาแซม อ่าเดี๋ยวหลวงพี่
เขาไปโหลดเขาจะไปตัดหญ้า
ครับแต่ก่อนว่าจะให้
อ่า
แต่ตอนนี้นะครับ
ขึ้นมาเลยครับ
ปาลูกอยากไปสูงครับหลวงพี่ก็คิดถึงใหม่นะครับ
ทิศทิศไม่ใช่หลวงพี่กับทิศทิศโอ้
อยากขี่
อ่าพี่แซมไปนะคะพี่แซมไปด้วย
ที่บ้านเลยนะครับ
ไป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 
อ๋อเนี่ยขึ้นไปแล้วนะคะ
คุณตาตุยเลยนะครับผม
มีที่ไหนนะคะหนึ่งเดียวนะคะ ตอนบวชก็ช้างเยอะนะคะ ตอนศึกก็มีช้าง
คิดถึงไหมครับอยากขี่ช้าง
อ่าขี่ไปบ้านด้วยนะคะ
กลับบ้านนะครับวันนี้ก็จัดให้นะครับ ไปแล้วครับผม
อืม เดี๋ยวเรารอติดตามอีกนะคะ
ไปกันเลยครับนะครับ ผมก็
ทายไปน้ำค่ะตอนนี้
ช้างมาครับไปถึงซุ้มประตู
อ่าทิศเสือทิศเสือสินะ ไม่ไม่ใช่หลวงพี่แล้วนะ
เข้าวัดป่าเกียนะครับผม
ต้องเรียกทิศเสือนะคะตอนนี้ก็ขี่ช้าง
สุดยอดมากเลยนะครับ ผม
ไปที่วัดไป
ตอนบวชนี้ก็ยิ่งใหญ่อลังการครับตอนศึกก็ยิ่งใหญ่อลังการครับ
บ้านคุณตาต่อนะคะไปสู่ขวัญที่บ้านคุณตานะคะ
ก็มีพี่แซมซันของเราครับ
อ่าตอนนี้ก็ อืม
เดินพาไปส่งถึงบ้านเองครับผมสุดยอดมากเลยนะครับ
พี่แซมส่งนะคะพี่แซมส่ง
ผม
ลอดช้าง
ไปนะครับ
อืมแห่แห่ที่ศึกใหม่
ไปครับมาเล่นบ้าน
<laughs> เปิดสอง กด เออ กดสองขางเลยอืม
นี่นะ สามปุ่มเลยนะ
มุมเทิงนะเออ
แต่นี่แบบง่ายๆนะครับแบบเรียบง่ายนะครับแบบเรียบง่ายนะครับ
อ่า เรียบง่ายไม่มีดนตรีไม่มีอะไรนะคะดู
โอ้ย
อ่า ไปแล้วนะคะ
สร้างแค่
ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามในช่องด้วยนะคะ <laughs> กาแฟเราก็คุมนะคะ
เดินนานเลยครับผม
ฝากกดติดตามฝากกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ